ลอตเตอรี่พี่น้องลอตเตอรี่เด้อ ร้อยแรกล้าน
เจ้าเนี่ยสาวสมหน่อยไม่เลยเจ้าตั้งยิ้มปุ้ย ไอ้ของเจ้า
ตลาดนัดโคกระบือทั้งกุดเรือค่ำพี่น้อง กุดเรือค่ำ แต่ลอตเตอรี่ก็มีพี่น้องลอตเตอรี่ก็มี ผู้ใดบ่ได้งัวก็มาพ่อค้างัวก็มาซื้อลอตเตอรี่ใส่เพิ่นนี้นี่ มีแต่ผู้งามได้ซื้อขายลอตเตอรี่
หมดเลยเนาะ มาทางเมียงาม
มีแต่ผู้ขาวจนโทนอยู่
ลอตเตอรี่งามคนงาม
โอ้ยคนก็งามลอตเตอรี่ก็งามแม่พ่อใหญ่บ่เอาจักอันบ่
โอ้ซื้อละ4 ใบ
บ่โอ้ซื้อแต่ผู้งามบ่ล่ะ ซื้อผู้ใดล่ะ
72อีซื้ออยู่10
นั่นเลยอ่ะแม่72หาแม่เจ้ามีอยู่บ่10 ใบเป็นตัว62ไก่เชียงเลยไก่เชียงพ่อใหญ่
เลขล่างเขาว่า35
ซื้อเขียนเบอร์โทรใส่ข้างหลังมันแล้วก็ให้เล่าแล้วก็ซื้อข้างตัว เบอร์โทรใส่น้ำ
ซื้อมาแล้ว4 ใบ
ผู้ใดขายง้อได้กำไรแล้วมันซื้อเลขนี้เด้อซอยเพิ่นเนี่ย เขียนเบอร์โทรใส่ข้างหลังนั่น นั่นเพิ่นซื้อให้เลยเสีย ทำมีง้อได้หมด ทำได้ง้อมา3 ตัวอันแม่นอนอยู่กับแม่น
แม่น
โอ้ง้อนอนอยู่นี่ลุกขึ้นด้วยแล้วล่ะลุกขึ้นด้วยขึ้นเบิ่งดู
นะ
ลูกกีฬาลุกขึ้นโซ่หุ่นดูมันฝนยังห้ำอยู่พี่น้อง ฝนตกห้ำพอจะพิษเบิดหรอของเจ้า
บ่
ยังบ่บดอยู่ แม่สาวแดงๆพี่น้องเครื่องดำจักบาทละตัวนี้
22
22พี่น้องของหำด้วยน้องพี่น้องเด้อ แม่นี่22สีแดง
นี่9,500
แม่นี่95
เออ19 5
บ่มันชุดเด้เขาเจ้าเงิน9,000ให้เจ้าเด้
95
19,500
ครับ
นี่พี่น้องราคานี่ต่อได้เนาะ
ไปตัวนี้
อันนี้ใหญ่ขึ้นจังน้อยเนาะ
34
34มีลูกก็ไปนี่
ก็บ่จักอันนี้
ยังบ่แน่ใจเนาะท้องว่างไว้ก่อนเนาะ
บ่เอากัน
ท้องว่างไว้ก่อนพี่น้อง
แยกลูกออกมาไม่เก่ง
แม่เข่งมันผ่านลูกมาเด้เนาะ เครื่องดำเครื่องดำพี่น้อง เครื่องดำราคาเด้บาทนี่
34
34ต่อได้เนาะ
ได้
ของหำเนาะเบอร์โทรหำบางไหนล่ะ
092
092
690
690
3005
3005เด้อพี่น้องเด้อโทรมาหาหำโลดพี่น้อง มาต่อได้พี่น้องต่อได้ แม่ลูกของเฮาขายอะไรไปนี่ โอ้ซื้อเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นซื้อพี่น้อง โอ้แม่นี่คืองามแท้ ของไผคืองามแท้แม่นี่ พี่น้อง แดงแดงงามๆเลย แม่ลูกของเฮาบ่ แม่น้องเฮาอยู่บ่ บ่แม่นน้องบ่เบิ่งซื้อเนาะ โอ้ มาหาซื้องัวบ่ ซื้อไปเลี้ยงหรือซื้อไปขาย โอ้ซื้อขายมันเป็นแม่ค้าเนาะ เป็นนายห้อยพี่น้อง นี่ก็แม่ลูกมันหันเจ้าของมันบ่อยู่ งัวงามหลายอยู่พี่น้อง ฟังของพี่ งามๆอยู่ ฝนตกพี่น้องฝนตกมันบ่เป็นท่าดอกมันตก งัวก็หดๆลงพี่น้องตัวใหญ่ก็หดลง
ก็บ่เอาอยู่หนารถเต็มอยู่น่ะ
คนซื้อกันแน่นี่พี่น้อง
ผมซื้อไว้แต่สิได้
ผู้ใดเป็นผู้ซื้อผู้ขายรูปอย่างเดียว มาพี่น้องมา เบิ่งแม่ลูกเนาะแม่ม่านเนาะ
แม่ม่านแม่ม่าน
ม่านทองพี่น้องเพิ่นสัมภาษณ์กันม่านทองท้องให้3
ท้อง 3 เดือน
เดือนล่ะ
ท้อง3 เดือน
สมบังยังละไว้
ค้มตัว
คมตัวไว้เนาะนี่พี่น้องม่านชัดเจนเลยเพิ่นว่า นี่ ม่านแล้วเรียบร้อยเครื่องดำเนาะ
เจียงดำเจียงดำ
เครื่องดำพี่น้องเครื่องดำ เครื่องดำผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองรถราคาห้องไว้
37
37นี่ท้ายรถเนาะ
ได้รถ
บ่ได้ส่งเนาะ
หันไปส่ง45
หันไปส่งใน45หันนั้นหัน37มาเอาเลย นี่พี่น้องเพิ่นห้องไว้37,000เพิ่นว่าบ่ได้บวกราคาส่งเด้ ราคาอยู่หน้าคอก ห้อยหยังล่ะซื้อบาทนี่ ห้อยหยังซื้อเฮาห้อยค้ำห้อยค้ำเบอร์เด้เบอร์ โทรเบอร์โทร เบอร์โทรเบอร์โทร
087
087
950
950
7161
7161พี่น้องห้อยค่ำพี่น้อง มาเลยพี่น้องโทรมาเลยพี่น้องโทรมา
โทรมารถโทรเดี๋ยวนี้ไปส่งเดี๋ยวนี้
โทรมาเดียวนี่ไปส่งเดียวนี่เพิ่นว่าผู้ใดสนใจล่ะพี่น้อง
ฮัลโหลไปส่งได้เด้อ101ห้องไว้ตัวละ40,000จอได้
นี่พี่น้อง
อันบ่คำก่อน
เจ้าคุยราคาควายกันอยู่พี่น้อง
8นี่บ่มันบ่ดีมัน
ผู้ใดเว้า
เจ้าเป็นคนว่า
ไฟนี่เจ้าว่ามัน 78บ่88
มา
78
88 77
ไปเอา 9,000แล้ว9,000รถ
เออ
โอ้ยเด็กเกาหลี
8,000 เอา
ไปเอาสิไปป๋าสัว ลุกกระยามันดอกเอาซ้ำอีพ่อว่านี่นะไป 9,000 9,000
เอ๊
9,000
บ่แม่นให้
แปดบ่ดี
สองตัวนี่บ่
ข่อยเลยเด้อตัวละพันเอา
หรือตัวเดียว ฮะไง
8,000น่ะคือจบเลย
เอาเลขเก้าหัน
มันแปรแสนมัน
บ่
ไปบัดนี้
8,000เอาจบ
เก้า
บ่ให้แปด
90,000บ่
บ่ให้18ก็เอา 9,000
8,000 8,000เอาข่อยฮึดแล้วนี่เอา
200,000มันเลิกค่อย
เพิ่นซื้อคู่หรือเพิ่นต่อคู่หรือต่อสอง
เจ้าบ่มีปัญหาจากดี
แปร
โอ
บ่ดีเจ้าได้เงิน
200,000 บ่
้
ซื้อตัวไหมแต่ว่าข่อยสิไปขาย
ไปเอาไปเอา 19 19
บ่ เอาดีละ 8,000จำไว้3,000เหลือเท่าไหร่ 170,000
ผู้การเอามาเนาะในใจพี่
175,000เนาะ
แล้วมาขายควายในมือนี้มีแต่
เอาหิเอา เพิ่มข่อยฮึดน่ะ
ขอแน่1,000
โอ้มันสิบ่เหลือโลก
ให้คอยไปให้อีนั่นซะ1,000
เอออีนั่นหาอยู่
ง่ายนี่รถ
อีนั่นจะหากจะตีมาใส่เดี๋ยวนี้จะตีหัว เรื่องประเภทนั่นนี่เจ้าบ่ต้องถามผู้อื่นดอก
มัน
เออ
จะไหนเฮา
ถาม เว้ยบอกยูทูบที่พะใหญ่
ลบกับ
บ่ได้ออก
9,000แล้วพอไหม
ไอ้ตัวเนี้ย
บ่เอา 8,000
ไอ้เดียเนี่ย
จบ 178,000
178,000พี่น้อง
จำได้3,000เด้อพี่น้อง
เออจำแล้ว3,000
เอาลุกไปขายบ่ดิ
ยังอยู่
เท่าไรก็เลยเอา
ยังเท่าไรกับยามัน
173,000พี่น้อง
อยู่ในความคิดข่อยแล้ว
3,000เนาะ
เขาเจ้าขายแล้ว
ขายเนาะขาย
เอา
ลุกไปขายบ่ดิ
เขาเจ้าขายแล้วเจ้าว่าขายบ่39นั่น
ไงโค้งนี่เด้อบัดนี้นะโค้งนี่เด้อ
ไอ้เรื่องขายมึงดูเลยเขาคนมึงดู
โค้งนี่ดิ
ว่าเขาเจ้ายังขายอยู่เนี่ยเห็นไหม
ขายกันตัวละเป็นแสนบ่
เขาเจ้าบ่ขายบ่
ขายตัวละเป็นแสนบ่
โอ้ยมันก็ใหญ่กว่ากันเนาะ มาเขาเจ้านี่39นี่ สองตัว 170,000กับ3,000ไหม ก็เขาซื้ออยู่เลยเนาะสาเนาะ
จักมือ
170,000กับ2,000เออกับ3,000
แสน
นี่สองตัวนี่170,000 3,000
ก็คือตัว
35
อ่ะ
ตัวละ8
ผมซื้ออยู่บ้านโด
ตัวละ 9
ซ้ำนั่น
ตัวละ
150,000บ่ขาย
มันพอซื้ออยู่ด้วยเนาะราคาเลยเนาะ
พอซื้ออยู่
พ่อใหญ่แล้วมาเฝ้าจะโดน170,000มันถือตัวจักบาทนี่85เนาะ โอ้85แม่มันก็พอซื้อแล้วเนาะ ผู้เพิ่นต่อเก่งเนาะ เพิ่นว่า85ว่าซั่น170,000กับ3,000
8,000เพราะไงนี่คือบ่อยากเป็นแปดอยากขอคืน ผู้นั้นก็เลยขอลง
อ๋อ
มันเป็นแปด
มันม่านบ่ทุกตัวเด้ ปล่อยม่านแล้วเนาะ
มันมากไหมเลย
ม่านบ่ทุกตัวแล้ว
ไปเอาเงินไปซื้อ
นี่พี่น้อง เพิ่นห้องตัวละ150,000 บาทนี่ เพิ่นซื้อได้ถูกอยู่แต่ว่าแล้วเฮาซื้อต่อมันแพงเด้เนาะ ต่อบ่เก่งคือเพิ่นเนาะ มันเอาเรื่อยเรื่องหลังรอหลังเรื่อยเลย มันเป็นจังได๋ล่ะของไผล่ะ
ตัวละแสน
ของตะตี เพิ่นซื้อนั่นเพิ่นซื้อ8กว่าหนึงแต่เพิ่นสิขายตัวละ150,000 บาท
ตัวละ85,000
เออ นี่นะพ่อใหญ่น่ะขายเถอะพ่อใหญ่น่ะ39นั่นน่ะแม่นี่น่ะ แต่หมู่เขาเจ้ายังขาย80,000นึงเนาะ
เจ้าน่ะข่อยซื้อควายเจ้าแล้ว
เปลี่ยนกันเลยนี่
เขาให้เจ้าเขาเลย30อย่าง
ให้มาแล้ว30 30 39เขาให้มาแล้ว ของเจ้า
เจ้า 2,000 ไป โอ้ย
ตืม
สปอร์ตพอเลย
ตืม 2,000 ตืม 2,000 เอาแม่ใหญ่
เจ้าข่อยตืมมาแล้ว
มาแล้วไปซื้อเบียร์มาสองป๋องไง
เจ้าจะได้หลาย
เจ้าข่อยตืมเท่าไหร่ ข่อยต้องไปบ้าน
แม่ม่านพร้อม อีอ้วนนี่จักบาทอีอ้วนนี่ โอ้ย เกือบ
เดียว 38 500
38 เนาะ นี่ตัวนี้ 38 นึงนี่ อีอ้วนนี่ 38 500 มอดเก้าจ้อย นี่ 38 นึง เอาซะแม่บ้านนี่ 38 นี่ ยังต่อได้อีกเป็นบ่นี่
สูงหน่อย เศร้า
เศร้า เศร้า เศร้า
เศร้าเนาะ
เศร้า 38 ราคานี่บ่ต้องต่อเพิ่นว่า มาเอาโลด
เอาละมาโลด
บ่ ต่อได้อยู่ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดล่ะ เบอร์ใดเบอร์เฮา
ฮัลโหล
เพิ่นโทรศัพท์อยู่ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าต่อได้อยู่ว่าซั่น มาต่อเอาว่าซั่น นี่ 38 มันซ้ำกันนะ ใกล้สิได้กินน้อง สมบักหยังไว้ สมพ่อบ้านๆ สมพ่อบ้านๆ พี่น้อง
ไอ้แดงๆ อยู่หน้ากระจกมันน่ะก็มอง
ผู้ใดอยากได้ก็มาต่อเอาพี่น้อง 38 หนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ใดล่ะตา
088
088
4735
4735
164
164 พี่น้อง ทางใดล่ะเฮาอยู่
เฝ้าไร่ครับ
เฝ้าไร่พี่น้อง นี่แม่นี่พี่น้อง เฝ้าไร่เด้อ เพิ่นว่าใกล้สิออกลูกแล้วนี่ ม่านแก่แล้ว
รถกู
โทรมาต่อเอารถพี่น้องนี่ 38 เพิ่นว่าต่อได้พี่น้อง มีรถส่งถึงบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดกุดเรือคำพี่น้อง มันสายฝนตกเนี่ย ฝนไล่เขาเจ้าก็หนีแหละพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง